ติ๊กต็อก คำพิพากษาฎีกาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ถ้ามีขึ้นมาแล้วเป็นบรรทัดฐานของประเทศ นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีข้าราชการประจำผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของจังหวัดต้องปฏิบัติตาม ใครละเว้นปฏิบัติหน้าที่แม้แต่ปปช.ปปง.ซึ่งเป็นองค์กรเพชฌฆาต ถ้าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต้องถูกไล่ออกจากราชการทันทีต้องถูกถอดถอนทันที ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 234 สังคมพิเรนนรเทพสังคมไทย เราไปมั่วกันว่าหมอปลาคือใครมีอำนาจอะไรไปเที่ยวจี้ชัยจับสิ่งผิด ในประเทศนี้ ผมนะไม่เห็นด้วยกับหมอปลาหรอกแต่ว่าประเทศนี้ องค์กรเพชฌฆาตองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ปราครุฑตามพระบรมราชโองการเกเรเกตุง ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ แต่ว่ามันช่วยกันแหละครับท่านที่เคารพตำรวจไม่จับผู้ว่า ผู้ว่าก็ไม่ดำเนินการตามคำพิพากษาศาลฎีกาอย่างเช่นการรื้อถอน เอกชนที่ถูกไล่ออก187ไร่มูลค่าเกิน 60,000 ล้านแล้วตามคำพิพากษาฎีกาที่ผมกล่าว4537ถึง43ลงวันที่1พฤศจิกายน 2560 ผมไปถ่ายคลิปมาตั้งแต่วันนั้นเลยครับท่านที่เคารพ ป่านี้แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นอยู่ ก็ต้องถูกจับเข้าคุกโดยผู้กำกับไปจับผู้ว่าแล้วแต่ในขณะเดียวกันผู้ว่าก็ต้องจับผู้บัญชาการตำรวจภาคด้วยไม่ยอมมาช่วย นี่คือความจริงที่บ้านเราสับสน หมอปลาแกยังไม่ถูกคำพิพากษาศาลฎีกาเลยนาย สุเทพเทือกสุบรรณนายถาวรเสนเนียมนายณัฐพลทีปสุวรรณและใครต่อใครรวมทั้งรัฐมนตรีพุทธิพงษ์ปุณกัน พวกนี้นี่โดนศาลสั่งจำคุกแล้วนะแม้จะไม่ศาลฎีกาแต่เขาก็คือโจรของประเทศมีฉายาใหม่เรียกว่านช.นักโทษชาย แต่สังคมนี้ไม่มีใครประนามนายสุเทพเทือกสุบรรณนายถาวรเสนเนียมกันเท่าไหร่นักทั้งๆที่เป็นนักโทษชายแล้ว หนักกว่านั้นนายศิระเจนจาคะและนางปารีณาไกรคุป เป็นฆาตกรทางรัฐสภา มีความผิดโทษ ปาราชิกประหารชีวิตแล้วแหมมาด่ากาโตกันจังเลยนะครับนี่คือความเพี้ยนในประเทศนี้เพราะฉะนั้นรายการเราฟันธงชึบชับว่าเมื่อประเทศไทยเพี้ยนสื่อเพี้ยนสื่อชักโลกประชาชนคนไทยบางพวกก็เพี้ยนตามประเทศจึงไม่เคารพศาลฎี